เด็กๆเขาเล่นกัน ของเล่นโดนัทเราก็เจ๋ง
ใช่ สายจูง
สายจู
ยังยากอยู่สายจูง
ของเล่น
อันอันอันที่ขาบอยู่ก็จะได้ อันนี้ก็จะได้แนมตามกล้อง
อยากได้อะไรก็อยากได้
จากปาก
<laughs> เอาแล้ว บานนี้ อีหยังก็อยากได้ฮะ วิธีล่อ
ตรงนั้น ไปเลย
<laughs> วิธีล่อให้มันไม่กัดเชือก วิธีล่อให้
ไปเลย
คนสิว่าวิธีล่อให้ให้ก๋วยเจ๋งบ่กัดเชือก
เดี๋ยวนะ มัดไม่ได้เลยคือมันอันนี้พูด
เอ้าเอ้าบานนี้เอ้าทางนี้ก็สิเล่น ทางโดนัทก็อยากจะเล่น พูด
เรียกแต่ตัว
หาวหาว ปล่อยท้อปล่อยลงมาท้ออยากแล่นแล้วเด้ มันสิว่า
อ้าวลุก
<laughs>
อ้าวลุก
มีหลังมีแก
ของเล่น ของเล่น โอ้โหมันมืน
อืมนี่
ลื่น ลื่นตะไคร่น้ำ
ตัวนั้น
เฮ้ย โอ้โห
เอาไปเอา
พูดพูด พูด ของเล่นใหม่อาบน้ำให้ อาบน้ำให้เสร็จเรียบร้อยก็จะอารมณ์ดีแบบนี้
อารมณ์ดีไม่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 
<laughs>
ไปไปเดินเล่น
พูด ไป พาพาโดนัทไปเดินเล่น
ตัวนั้นเต็มใจมาก
<laughs> อาบน้ำเสร็จกินอาหารเสร็จ
จะไปไหน
<laughs>
มีล่อให้ปล่อยเชือกสิ
วิธีล่อให้ให้ให้โดนัทปล่อยเชือก
อ่ะโดดเอา
ไม่ต้องดึง อ่ะให้มันกระโดดสิ
อยากได้ก็เอาไปเลย
เอ๊ะ ใกล้ถึงแล้ว
ลิ้นเริ่มห้อยแล้ว
<laughs>
อันนี้อะไร
<laughs> อ้าว เทิงคันเทิงอันอยากเล่นบานนี่ อ่า โอ้ รู้จักบ่เล่นก็ได้อินว่า ไปแล้ว
โดนัท
ไปแล้วไปแล้ว
อ๋อโดนัทอยากเล่น <laughs> โดนัทหิวน้ำ
มันไปกินน้ำ
ไม่ไม่ได้ไปกินไม่มีที่กิน
มันมีน้ำเฉพาะที่ของมัน หล่อแล้ววันนี้ <laughs> เหนื่อยแล้ว
อ่าอยากเล่นเหรอ
โอ้ย
อยากเล่นมากแต่ไม่มีแรง
<laughs> ค่ะ และเดี๋ยวยังไงสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ
หายแล้ว
ได้แล้วได้แล้ว ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ เดี๋ยวจะ นำความน่ารักมาฝากอีก บ๊ายบายหน่อยก๋วยเจ๋ง
บ๊ายบาย หายแล้ว